Danger Area คืออะไรนะครับ โซนนี้เป็นโซนอันตรายตามชื่อเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าใครไม่เข้าใจอย่าเข้ามาเล่นนะฮะ <laughs> คือ Danger Area เนี่ยเข้าไปที่ setting นะครับ device แล้วก็ danger area เลยในนั้นเนี่ยจะมี เมนูแรกก็คือ wipe device นะครับ wipe device เนี่ยคือการล้างเครื่องนั่นเอง หรือทำให้ไปอยู่ในลักษณะที่เหมือนเราเพิ่งจะแกะกล่องมาที่เรียกว่า factory reset นั่นเองนะครับ ล้างเครื่องใหม่นะ เพราะฉะนั้นใครที่ seed ยังไม่ได้จดหรือไม่ชัวร์ว่ามี seed หรือเปล่าเนี่ยอย่าเข้ามาเล่นตรงนี้นะ เพราะถ้าเราล้างเครื่องไปแล้ว เรากู้คืนกลับได้ยากมากนะครับ อีกอันนึงที่เอาไว้สำหรับเป็นตัวช่วยสำหรับ ความปลอดภัยแล้วกันนะเขาเรียกว่า Set up Wipe Code นะครับ เป็นโค้ดสำหรับให้เครื่อง Trezor มันทำลายตัวเอง ในกรณีที่มันมี เราอยากให้มันทำลายตัวเองเนี่ยเรากดโค้ดนี้ลงบน Trezor ปุ้มเลย